เทวดาประจำกายนั้นเกิดจากอะไร คำตอบ ดวงธรรมหรือเทวดาประจำกายนั้น เกิดจากการกลั่นตัวของดวงบารมีของเรา นี่คือความรู้หลักเกิดจากดวงทาน ศีล ภาวนา สะสมกับดวงบารมีสิบประการ ดวงธรรมประจำกายของแต่ละคนมีอานุภาพเหมือนกันหรือต่างกัน อานุภาพที่ต่างกันก็เป็นไปตามขีดขั้นของบารมีเป็นสำคัญ หากบารมีน้อยอานุภาพก็ต่ำ จึงต้องเดินด้วยปัญญา ความแตกต่างระหว่างบัณฑิตกับพหูสูต บัณฑิตคือผู้ที่มีคุณธรรมประจำใจ มีความประพฤติดีงาม ไม่ว่าจะมีความรู้มากหรือน้อยก็ตาม บัณฑิตจะใช้ความรู้นั้นๆ สร้างประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นอย่างเต็มที่ เป็นผู้ที่สามารถเอาตัวรอดได้แน่นอน ไม่ตกไปสู่อบายภูมิเป็นอันขาด พหูสูตคือผู้ที่มีความรู้มาก แต่คุณธรรมความประพฤติยังไม่แน่ว่าจะดี ยังไม่แน่ว่าจะเอาตัวรอดได้ ถ้าใช้ความรู้ที่มีอยู่ไปทำชั่ว เช่นเอาความรู้เคมีไปผลิตเฮโรอีน ก็อาจตกนรกได้ ลักษณะของผู้ที่เป็นพหูสูตไม่ได้ดี หนึ่ง คนราคะจริต คือคนขี้โอ่ บ้ายอ เจ้าแง่แสนงอน รักสวยรักงาม พิถีพิถันจนเกินเหตุ มัวแต่งอน มัวแต่แต่งตัว จนไม่มีเวลาท่องบ่นค้นคว้าหาความรู้ พวกนี้แก้โดยให้หมั่นนึกถึงความตาย พิจารณาซากศพอยู่เนืองๆ สอง คนโทสะจริต คือคนขี้โมโห ฉุนเฉียว โกรธง่าย ผูกพยาบาทมาก มัวแต่คิดโกรธแค้นจนไม่มีเวลาไตร่ตรอง พวกนี้แก้โดยให้หมั่นรักษาศีลและแผ่เมตตาเป็นประจำ สาม คนโมหะจริต คือคนสะเพร่า ขี้ลืม มักง่าย ทำอะไรไม่พยายามเอาดี ทำสักแต่ให้เสร็จ สติไม่มั่นคง ใจกระด้าง สงสัยในพระรัตนตรัยว่ามีคุณจริงหรือไม่ พวกนี้แก้โดยให้หมั่นฝึกสมาธิอย่างสม่ำเสมอ สี่ คนขี้ขลาด คือพวกขาดความมั่นใจในตัวเอง ไม่กล้าลงมือทำอะไร กลัวถูกติ คอยแต่จะเป็นผู้ตาม ไม่มีความคิดริเริ่ม พวกนี้แก้โดยให้คบกับคนมาตรฐาน คือคบบัณฑิต จะอ่านจะทำอะไรก็ให้จับให้ทำ แต่สิ่งที่เป็นมาตรฐานไม่สักแต่ว่าทำ ห้า คนหนักในอามิส คือพวกบ้าสมบัติ ตีค่าทรัพย์ว่ามากกว่าความรู้ ทำให้ไม่ขวนขวายในการแสวงหาปัญญาเท่าที่ควร หก คนจับจด คือพวกทำอะไรเหยาะแหยะไม่เอาจริง เจ็ด นักเลงสุรา คือพวกขี้เมา ขาดสติ หมดโอกาสที่จะเรียนรู้ แปด คนที่มีนิสัยเหมือนเด็ก คือพวกชอบเอิกเกริก สนุกเฮฮาจนเกินเหตุ ขาดความรับผิดชอบ วิธีฝึกตนให้เป็นพหูสูต หนึ่ง ฉลาดเลือกเรียนแต่สิ่งที่ควร สอง ตั้งใจเรียนวิชาที่ตนเลือกแล้วอย่างเต็มความสามารถ สาม มีความกระตือรือร้นที่จะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ สี่ ต้องหาความรู้ทางธรรมะควบคู่ไปกับความรู้ทางโลกด้วย ห้า เมื่อเรียนแล้วก็จำไว้เป็นอย่างดี พร้อมที่จะนำความรู้ไปใช้ได้ทันที ข้อเตือนใจ ถ้ามีความรู้ทางโลกอย่างเดียว ไม่ว่าตนเองจะเป็นคนฉลาดเพียงใด ก็มีโอกาสพลาดพลั้งได้ เช่น มีความรู้เรื่องปรมาณูอาจนำไปใช้ในทางสันติเป็นแหล่งพลังงาน หรือนำไปสร้างเป็นระเบิดทำลายล้างชีวิตมนุษย์ก็ได้ เราจึงต้องศึกษาหาความรู้ทางธรรมไว้คอยกำกับความรู้ทางโลกด้วย ความรู้ทางธรรมะจะเป็นเสมือนดวงประทีปส่องให้เห็นว่า สิ่งที่กระทำนั้นถูกหรือผิด ควรหรือไม่ควร ผู้ที่คิดจะตักตวงความรู้ทางโลกจะฉลาดร่ำรวย มีอำนาจสักปานใดก็ไม่น่ารัก ไม่น่าเคารพ ไม่น่ายำเกรง ไม่น่านับถือ ยังเป็นบุคคลประเภทเอาตัวไม่รอด โปรดจำไว้ว่า ความรู้ที่เกิดแก่คนพาลย่อมนำความชิบหายมาให้ เพราะเขาจะนำความรู้ไปใช้ในทางที่ผิดๆ เราทุกคนควรจะแสวงหาโอกาสศึกษาทั้งทางโลกและทางธรรม และรู้ให้ลึกซึ้งเกินกว่าการงานที่ตนรับผิดชอบ ความรู้ที่เกินมานี้จะเป็นเสมือนดวงประทีปส่องให้ทางเบื้องหน้านำไปสู่ความสำเร็จได้โดยง่าย มีคำถามถามครูปุ้ยมาว่าเป็นครูที่โดนลูกศิษย์แทงข้างหลัง เขาเอาเรื่องของหนูไปพูดจนเสียหาย คำตอบของครูปุ้ยนะคะ ให้ทำใจเถอะ ครูกับศิษย์เหมือนหยินกับหยาง ไม่มีทางเดินข้างกัน ถ้าศิษย์หลงครูต้องบอกทางลบ ถ้าศิษย์งง ครูต้องช่วยปลุก ช่วยปลุกให้ตื่น แต่ถ้าเขาไม่เชื่อ ไม่นับถือ เขาก็คงไม่ฟัง ให้ทำใจซะ และปล่อยเขาไป ทุกคนก็ต้องฝึก ถ้าท่านเป็นครู เป้าหมายของท่านคืออะไร จงไปต่อ เต็มใจยอมรับว่าสิ่งต่างๆ ควรจะเกิดขึ้นในแบบที่พวกเขาทำ ไม่ว่าคุณจะเข้าใจหรือไม่ว่าทำไม คุณอาจจะเจ็บปวดกับรายละเอียดที่สลับซับซ้อน ต่อสู้กับความเจ็บปวดและความหายนะที่เกิดขึ้นกับคุณ หากคุณยังคงต่อสู้กับความเป็นจริง คุณจะต้องพ่ายแพ้เสมอ เลิกยึดติดกับสิ่งที่คิดว่าควรจะเป็น แล้วยอมจำนนต่อสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ คุณอาจไม่รู้ว่าคุณกำลังมุ่งหน้าไปที่ไหน แต่เชื่อเถอะว่าคุณกำลังถูกนำทางไปยังสถานที่ที่ให้บริการคุณเป็นอย่างดี ปล่อยบางสิ่งที่ไม่จำเป็นไปซะ ด้วยหลักฐานพื้นฐานทางจิตง่ายๆ ไม่ต้องใช้ตาทิพย์ หากเขายังมีปัญหากับพ่อแม่ พ่อแม่เขายังกินไม่อิ่ม ครูบาอาจารย์ตัวเองเขายังดูถูก ดูแคลน ก็อย่าไปมั่นใจว่าคนคนนั้นจะรักคุณชั่วชีวิต ตราบฟ้าดินสลาย ผู้ที่ไม่ปรับปรุงตน ก็อย่าไปคิดว่าคำพูดมันตรง ไม่มีทางได้ คนไม่ซื่อตรง เอาไปทำอะไรไม่ได้ พรหมวิหารสี่ อานุภาพของวิชาพรหมวิหารสี่ เมตตาคือเป็นสุข กรุณาคือพ้นทุกข์ มุทิตาคือเจริญร่ำรวย อุเบกขาไม่ก้ำเกินกันโดยวาจาใจ ไม่ข่มเหงรังแกกันทั้งโดยกาย วาจา และใจ ข้อควรพิจารณาและสังเกต จงดูโดยภาพรวมเมื่อเดินวิชาและเรียนรู้กายจิตวิญญาณ จิตใจของเราดีขึ้นหรือไม่ เป็นไปตามหลักพรหมวิหารสี่หรือไม่ ถ้าดีขึ้นแปลว่าวิชาใช้ได้ หากยังไม่มีอะไรดีขึ้นต้องทบทวนวิชาใหม่ และทำวิชาให้นานกว่านี้ จะเอาผลในเร็ววันไม่ได้ ต้องให้เวลา แก้วิชาไปอีกระยะหนึ่งก่อน อะไรเป็นตัวการที่ไม่ให้เกิดสุข คำตอบคือวิชาปกครองของมารที่เขาทำวิชาปกครองมนุษย์ทุกวัน เราต้องดับวิชามาร ระดับกายมารให้ได้ก่อน แล้ววิชาพรหมวิหารสี่จึงจะเกิดอานุภาพ หนึ่งชีวิตนี้ถ้าไม่ศึกษาธรรมะปฏิบัติไม่ศึกษาจิตไม่ศึกษาใจตัวเอง ไม่ศึกษาดวงวิญญาณของตัวเอง เป็นเหตุ แต่จะสร้างความวุ่นวายไม่รู้จบ เหตุใดผู้เจริญภาวนาบางท่าน จึงมักโกรธอยู่ โลภกิเลสหนา มีอัตตามากกว่าเดิม เพราะเราศึกษาแต่ธรรมภาคขาว แต่เราไม่เดินวิชาปราบมาร จึงเป็นเหตุให้มารได้ช่องทาง ชีวิตเรามีกิเลสมาร และนี่เป็นเหตุผลที่เราแย่งชิงไปธรรมะภาคขาว ไม่ได้เป็นเหตุให้จิตไม่บริสุทธิ์ เมื่อไม่รู้จักมาร จิตใจก็ไม่สงบ เป็นเหตุให้ไม่หลุดพ้น ขอขอบคุณเพจครูปุ๊ย เดอะแองเจิ้ล The Angel Spiritual มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ